มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อึ้งส่องชุดเบลล่าใส่ไปงานรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ นับว่าเป็นผู้หญิงที่หลายคนต่างอิจฉานะคะ ในความสวยความเก่งของเธอ เบลล่าราณี เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านเลยค่ะ และจะเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าจะใส่เสื้อผ้าลุคไหนก็สวยสง่าเหมาะกับเธอไปหมดนะคะ ล่าสุดเราจะพาไปส่องลุคที่เธอใส่ไปรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุถดิเรกคุณาภรณ์โดยสาวเบลล่านะคะโพสต์อินสตาแกรมเผยภาพสวยๆ พร้อมข้อความระบุว่า นับเป็นเกียรติอันสูงสุดอีกครั้งของชีวิตที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณากร ชั้นที่ 4 จตุถดิเรกคุณาภรณ์ขอขอบคุณมูลนิธิรามาธิบดีในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับโอกาสนี้ครั้งนี้นะคะจพ.ลำดับที่ 21 นางสาวราณีแคมเปญตามที่รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ชั้นที่ 4 จตุถดิเรกคุณาภรณ์ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ด้วยความเสียสละของท่านในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจในกิจกรรมระดมทุนของมูลนิธิรามาธิบดี ตามพันธกิจหลักเพื่อการสนับสนุนการดำเนินงานของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนั้น มูลนิธิรามาธิบดีขอแสดงความยินดีชื่นชม และยกย่องเชิดชูเกียรติท่านในฐานะบุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ ให้แก่สังคมและประเทศชาติในการสนับสนุนดำเนินงาน ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขอันจะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนของประชาชน ทั่วทั้งประเทศ คุณงามความดี น้ำใจแห่งการให้ของท่าน จะได้รับการจารึกไว้ตราบนานเท่านานและส่งผลบุญให้ท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากสรรพโศกโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง เจริญด้วยจตุรพิพรชัยตลอดกาลนานส่องชุดเบลล่าใส่ไปงานรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สวยสง่าจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ